บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบสอง สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านายวิบูลย์ สินนำภัย ขอเปล่งวาจา สาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช ครูบาอาจารย์ ตลอดครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี และเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่ผมนับถือ ขอเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลจิตข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป ชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวะเกสุอัตตาฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสังฆโมคทังสเคกาเมจรูเปสิริครัตเทจันตริเขวิมาเนทีเปรัตเทจคาเมตลุวนาคาเนเคหวัตุปีเคเตภูมาเจตุเทวชรัตรวิสเมยะคตปนาคาทิตันตาสนิกิยมุตุรัชนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสนกาโลยมทันตาธรรมสนกาโลยมทันตาธรรมสนกาโลยมทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวรังเอเตนะสัจจวชนะ โสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจจวชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังพุทสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจจวชนะ โสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปานินังปูเรตวาปรมิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินังปูเรตวาปรมิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินังปูเรตวาปริสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวชนะมาโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลทุปัสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติมจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกธาตุเทวตาเยปุรินะสันนิปิตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆจะ อันเดโขตกุณนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตโรโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหรติกปิลทุปัสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติมจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสหิจโรกธาตุเทวตาเยปุรินะสันนิปิตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆจะ ยานุนะมยังปิยนะภควา เตนุปสังกเมยมะอุปสังมิตวาภควโตเสติเกปัญเจกคาถาปัสสยมติ อนาโคตาเทวตาเสยถาปินามะภะวาปุริโสสมัชิตังวาพหังปัสสารยะปัสสริตังวาพหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทวาสีสุเทเวสุอัตตริตาภวโตปุระโตปตุระหังสุอรโหตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอกังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสติกิอิมังคดังอภาสีมหาสมโยปรสมิเทวกายาสมากตาอาคาตมะอิมังธรรมสมยังทกิตาเยวะอปาทิตาสังคันติอรโขปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคดังอภาสีตตราภิกขโวสมาระหังสุจิตาอุตโนจุกัมมะกังสุพุทธังสนถิวะเนตันทิคาเหตวา อินทรีนิทันติปปฏิตาติอรโขปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคดังอภาสีเชตวกิรังเชตวะปริคังอินทขีรังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุทุนกติอรโขปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคดังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณคตาเสนเตคมิสันติอภยอภยภูมิมหาปหายมนุสสังเทหังเทวกายปริปุเรสติติอรโขภควาภิกขุมันเจสิเยปุยนะภิกขเวทัสสุโลกทัสสุเทวตา สันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัจจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปีภควันตานังเอตปรมายวเทวตาสันนิปติตาอเหสุเสยถาปิไมหังเอตริหิเยปิเตภิกขเวภุสันติอรหัตตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปีภควันตานังเอตปรมายวเทวตา สันนิปติตาภิสันติเสยถาปิไมหังเอตริหิอจกิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิกิจริกิริสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิตังสุนัทธาสาธุกามนสิกโรธาภาสิสามีติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจสุภควะเอตัทโวจาสิโลกัมพุทธสามิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตากิริกพลังปหิตตาตมหิตาปุถุสีวะ สีหาวะสักลีนาโลมหังสามิสังคุโนโอทาปนัสสาสุทธาวิปัสสนามนาวิดาภิยุวสเตยตวาวเนกปิทเวตโตมันทิสัทธาสวเกสนเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนะธาภิกโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปตุรุหุยานาอมนุสานัทัสนังอเปเกสัตมัทกุสหสังอัฏฐาสตรีสตังเอเกสหสานังอมนุสานามัทกุอเปเกนตมัทกุทิสาสภาอุภาอาหุงตัญจสพังอภิญญายะวะคิตวานะคุมาตโตอมริสัทธาสวเกสันนิรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนะธาภิกโวเดียวหังกิติสามิคิระหิอนุปปโส ทัตตสหสัตตสหัสสาวยผาวยขาภูมาปิทวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุภิโกนังสมิติงวนังชะสหายสหายมาวตายขานานานุนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุภิโกนังสมิติงวนัง สัตตาหิราติสหสายขานานานุนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุภิโกนังสมิติงวนัง อิเจเตโสขสะสหสายขานานานุนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุภิโกนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายขานาตอนนิโนทิมันโตชุติมันโตวนะมโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกุนังสมิติวนังกุมิโรราชาขิโกเวปุรสนิเวสนังพิโยนังสัตตสหสังยคานังปยิรุปัสสติกุมิโรราชาขิโกโสปะคาสมิติวนังปุริมัจจาทิสังราชาสัตตรัตโทปัสสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิสตาภะโวอิทัมมนามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกุนังสมิติวนัง ทักขินัจจาทิสังราชาวิรุโหตปาสัจติยกุมภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิสัตตาภะโวอิทัมมนามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกุนังสมิติวนัง ปัจฉิมจาทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิสัตตาภะโว อิทัมมนามะภะลาอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสาสิโนโมธัมมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังอุตตรจัตทิสังราชากุวิโรตปาสาสติยานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิสตตาภควโว อิทัมมนามะภะลาอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสาสิโนโมธัมมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนัง ปุริมาทิสังทัตตรัตโทรกินนะวิรุหโกปชิเวนะวิรูปโคกุเวโรจังทิสังจตารโลเตมาราชาสมันตาจตุโลทิสา สัทธรมานากังสุวเนกปิยทเวเตสังมยวิโนทัสสะอาคูวชิกาสัทธามายากุเวนทุเวเทนทุวิภูวิวิปุโตสหะจันทโนกัมมาเสโสจันนิกิโนมันทุนิมันทุจัปปนโทปัมมโยจัตเทวสุโตยมันจริจิตตเสโนจันทโพนโคราชาชโรสโพอาคุมันจัสิโขเตวะทิปรุติพรุสุริวัสสาเอเตจันเยจราชาโนคัสสปาสรังจุพีโมทัมมานาภิกามุภิกุณาสมิติวนังอาราคุณสภานาคาเวสราสหตชกาคัพพสัตระอาคุปยคาสหยติภิยมุนาสตรัตถาจาอาคุนาคายสัสสิโนเอรวโนมหานาโคโสบาคาสมิติวนัง เยเนคาราเชสหสาหรติทิชา ทิพาทิชาปักขิวิสุทธิจักขูเวหายสาเตวนามัจจปัตตาทิสราสุปันนาอิติเตสานามังอภยตถานาคราชานามาสิสุบรรณโตเขมัมมะกสิพุทโธสันนะหิวจาหิอุปหายันตานาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตอิทิมันโตยสัสสิโนมคลกัญชาไมพิสมาอสุราธานเวคัสสาเวปัจจิติสุจิติจาปหาราโทนมุจิสังหาสตันจาภุริปุนตานังสเพเวโรจนามกาสนะหิตวาภริงเสนังลาหุพันธมุปาคมุสมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติวนังอโปจะเทวาปฏิวิจเตโชวายโยตถาคมุวารุณาวารุณาเทวาโสโมเตยสสาสังหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนเสเตยทากายาสเพนันโตนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุนังสมิติวนังเวนทุจเทวาสหาริจะอสมาจทุเวยมาจันทสุปนิสัทเทวาจันทมคูปรกิตาสุยสุปนิสัทเทวาสุริยมคูปรกิตานาคันตานิปรกิตวาอาคูมัทวราหกาวสุนาวสุนังวาสโบเสโถสักโกวะคาปุรินโตเสเตยะทากายาสเพนันนันโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุนังสมิติวนังอาราคุสหภูเทวาชาลมักคิสิคาริวะอธิกาจาโรชาจะอุมมาอุพานิพาสิโนวารุณาสหัตถมาจะอจุตตาจะอเนชกา สุริยะรุจิระอาคูอาคูวาสวเนสิโนเสเตระทากายาสเพนันนันโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุนังสมิติวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตตมาคิคาปรุติกาอาคูอาคูมนุปรุสิกาอาคูหรโยเทวาเยจารุหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสัสสิโนสเตเตระทากายาสเพนันนันโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุนังสมิติวนัง สุกาอรุมหะอาคูเวคารสาโทอสหะโอทารไคหะปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสธรรมักตาคาราคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคามชุญโยโยทิสาภิวัสติสัสเสเตระทากายาสเพนันโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกุนังสมิติวนัง ขิมยาดุสิตายมาการกาจายสัสสิโนลัมพิตการามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐคูปรณิมิตาเสเตยทากายาสเพนันโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนโมทัมมานา อภิกามุภิกุนังสมิติวนัง ทัสเสเตเทวานิกายาสเพนานันตวนิโนนามามยนะอาคังชุนเยจันเย สัทธิสาสหปาวุชตาติมัคคินังโอคติมนาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทวาสิตาสิตังสุภมาปรมัตโตจัปปุตตาทิมโตสหสานังกุมารโลติโสจัสโสบาคาสมิติวนังสหัสพมโลกานังมหาพัมมาพิติสติอุปปโนจุติมันโตวิสมากายโยสติโสระเสสะอิสราอาคูปัจเจกวัสวัติโนเตสจะมัชโตอาคา อาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพวิกันเตสิมเพเทเวสปัมมเกวรเสนาภิกามิปัสสะคาสะบัดิยัง เอถาคณาธาปันทิบันทธาราเคทะปันธามนุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุชิทักโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนาเปสยิปรินาตระมหาจาสรังกัตตวาระเพระวังเจถาปวุสโกเมโคทะยันโตสุจุโกตถาโสจุทวัตติสกุโทสยังวัสเสตัญจสัพพังอภิญญายะปวกิตวานะจักขุมาตโตอมติสัทธาสวเกสเนระเตราเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอัตตมะกรุสดุวะสาสนังวิตระเกหิปกามุเนสังโลมปิอิชยุงสพเพวิชตสังคมาพยาติตายสัชิโนโมทันติสหบุเตอิสวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารายปะระเมสุราสิทธิพมาจะอินทาจัจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาทุตุงคังคาจัสพมชัยยปฏิทิภวตุเต ชัยชัยธนานิธนานิอุจทิอุจทีนาทินาทิชัยชัยคาโคลตลนิสัยนิรสัยเสนะเมรุราชพลราชีชัยชัยคัมภีรโสภีนาเคนธนาคีปีศาจปุตกาลีชัยชัยทุนิมิตาโลกีชัยชัยสิงคีสุธาธานามุขชาชัยชัยวรุณมุขสาตาชัยชัยจัมปาทินาคากุลคันโทชัยชัยขัจกลนตุลงสุกะลาภุชงสีหพยคาทิปาชัยชัยวรุณขะวรุณขมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณสุทธินารดีชัยชัยสุขาสุขาชีวิชัยชัยธรณีตะเรสัทธาสุชัย ชัยชัยธรณีสัตตินสัทธาชัยชัยมังคลารัญญาภวเค ชัยชัยวรุณยักเขชัยชัยลักขเสสุ ละภูชะเตชาชัยชัยพามเบนทัคนาชัยชัยราชาธิราชสัจชัยชัยชัยปัทวิสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหะโลหะลินเทวาชัยชัยพัมมาสุรโขชัยชัยนาโกวิรุหโกวิรุปโขจันทิมาลวิอินโทจะเวนะเตโยกจักเวโรวรุ วรุโนปิจะอัคคิวายโยจะบชุนโหกุมาโรทัตตะโกอัฏฐารสมหาเทวสิทธิตาปัสสะอัทโยอิหิโนสาวกาสัพพา ชัยรามโมพรตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะ ทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะ ชัยเตเชนะชัยโสติพรตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธศาสนิมโตอยังวัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชัยตัสสะสัพพมะคณะมเหสิโนชัยโยปิพุทธศาสนิมโตอยังวัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธศาสนิมโตอยังวัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธศาสนิมโตอยังวัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตา ชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธศาสนิมโตอยังมัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธศาสนิมโตอยังมัสสะจะปปิมโต ปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปมุทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยมูเลสกยานังนาทิวคโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเลอปาราชิตปาลังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจัสุยิทังธรรมจาริสุ ปรักขินังกายกัมมังวายกัมมังปรักขินังปรักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปรักขินาปณิทิ ปรักขินานิกตวารลพัตตเถทปรักขิเน เตอัฏฐารัตถาสุขิตาวิรุหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทาสังหาสัพเพปิภะยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอาสมิงฐาเนอธิคตาทีขายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทา ละขันตุสัพพสัตตานังละขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตะกาเลภวสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวา เรนตุจะสัพพทากายา สุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติ เชตวเนอนาถาภิกาสะอรเมตาตระโขภควาภิกขุมันเจสีภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตัทโวจะอุปทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขารานิจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิภารติวิภัชติอุตริกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิรติวิภัชติอุตริกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพธัมมานัตตติ ตังตถาคโต อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิรติวิภัชติอุตริกโรติสัพเพธัมมานัตตติอินธัมมโวจะภควาสัมมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ พุทธปันเทศ การรัตตคาถาแปลอติตังนาวาคมยาลิปฏิกังเขนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรหวังสิ่งไม่ถึงชยตีตังพหินันตังปัจจจะอนาคตังสิ่งใดรับไปแล้วสิ่งรับไปแล้วสิ่งที่ไม่ถึงคือสิ่งยังไม่ถึง ปัจจุบันนัจจโย ปัจจุบันนัจจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังนิหังสกุปังตังวิธานุภโลเยบุคคลใดเห็นธรรม ไม่ง่ายไม่ บุคคลใดเห็นธรรมเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่ายไม่คลอนแคลนเขาคงพอกพูนอาการเช่นไว้อาเชวกิจ มาตัปปังโกชยามนังสุเวพึงทำความเพียรในวันนี้เขาจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังคารันเตเนนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนนั้นมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีกับเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตัมมัตถิตังตัมเวปเทกรัตโตติ อธิกเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบไม่ได้บุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นทุกข์ทนยาก เกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือเป็นของเรา ของตัวตนเรา อทุวังชีวิตังชีวิตของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพัง เราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมอนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วาตะโพธิสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณ ชุดโท อันนั้นเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเศษสติจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงกาลังกาลิงคาลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้ท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปทวะยะธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้ว ความเสื่อมเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังอุปัสสโมสุโขคงว่าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจัมมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเถวะหังมริสามิเราก็จักตายเช่นนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถาสังยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจิ ยังกิจิกุสลังกัมมังสเพหิปเตหิกตังบุญญังโนอนุโมทันตุสันทันตุโพนโตเยเทวาสมิงฐาเนอธิคตาทิคายุกาสภาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขามุจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขามุจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขามุจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขามุจันตุสัพเพปีศาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขามุจันตุสัพเพอาจาริยุปัชยะสุขิตาโหนตุทุกขามุจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขามุจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขามุจันตุสัพเพสมาตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ปฏิทานาคถา ยาเทวตาสันติวิหารวาชินีถูเปคะเลโพธิคะเลตาหิงตาหิงตาธรรมทานเนนะภวตุปุชิตาโสสิงตะโลกะโลนเตถาวิหารมันทะเลเถราจมัชชานวกาวิจพิกโวสรามิกาธนปฏิวสกาคามาจเทสานิคามาจอิสราสัปปานภูตาสุกิตาพนตุเตสาพุชาเยปิชาทสัมภวะสังเสทชาตาอัทโวปปาริกานิยานิกังธรรมวรังปกิจเตสัพเพปิทุกขสักกะโลนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธรรมทราชปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคันตุสัทธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยมะอุธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหตุสัมเพปิมันปานิโนพุทธศาสเน ธัมสัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวสตุวุธิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุญโยชนคาถา ทุกขปัตตาชนิทุขาพยปัตตาชนิพยาโสกปัตตาชนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจาเมหิสัมปตังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาของตุขฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันเจยพลังอรหันตานันจเตชนะละขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันเจยพลังอรหันตานันจเตชนะละขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันเจยพลังอรหันตานันจเตชนะละขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันเจยพลังอรหันตานันจเตชนะละขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันเจยพลังอรหันตานันจเตชนะละขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันเจยพลังอรหันตานันจเตชนะละขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันเจยพลังอรหันตานันจเตชนะละขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันเจยพลังอรหันตานันจเตชนะละขันพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันเจยพลังอรหันตานันจเตชนะละขันพันธมิสัพพโส ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง เอาใหม่ด้วยอำนาจบุญกุศลที่ข้าพเจ้าสวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าให้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานขออีกทั้งขอข้าพเจ้าอีกทั้งขอเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญสาธุ